สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผม นี่ ได้ข้าวเกรียบปากหม้อมา นึกถึงข้าวเกรียบ หลายๆท่านก็อาจจะนึกถึง กรอบๆใช่ไหม กรอบๆ กัดกรุบกรุบกรุบอร่อย แต่ข้าวเกรียบปากหม้อนี้ <laughs> นิ่ม อร่อย และมีน้ำจิ้มให้ด้วย นี่20 บาท กระเทียมมาให้มาน้อยเกินนะครับผม เนี่ย ของอร่อยเลย ดูดิ นี่แกะแล้วนี่ ข้าวเกรียบปากหม้อ นี่ใครเคยกิน ก็น่าจะรู้รสชาติ อร่อย แน่ๆ <laughs> นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ แป้งๆนิ่มๆนะ เดี๋ยว โอ้ยกัดเอาเลยมั้งนี่ หวานเจี๊ยบ <laughs> นี่ราดไปเลย เอาแบบช่ำๆ เสียดายกระเทียมอ่ะมีนิดเดียวอ่ะ กระเทียมกรอบๆเนี่ยโอ้โหถ้าใส่เนี่ย สุดยอดเลยนะ อะไรวะ เฮ้ยออกดิออกดิ โอ้ย <laughs> จะซิ่งกันไปไหน นี่ โอ้โหน้อยมาก มา เรามาลุยกันเลย โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลยมันมี3ชิ้นนะแต่ว่าเขาเอามาเทกันเป็นมันติดกันนะ <laughs> โอ้โหดู นี่เลย โอ้ เอาเลยเอาเลย นุ่ม หอม มันหอมนะครับผม แล้วกระเทียมนี่กัดโดนกระเทียมนี่กรุบกรุบกรุบ สุดยอดเลย จัดเอาคำใหญ่ๆเลยดีกว่ามาบ โอ้โห หอมอร่อย น้ำจิ้มก็ใช้ได้เลยทีเดียว ใหญ่ๆ อะไรเนี่ย เฮ้ยขนอะไรวะ ขนอะไร <laughs> พุย พุย สุดยอด เสียดายกระเทียม มันน้อยไปหน่อยนะ ถ้าได้กระเทียมเจียวโอ้โหเยอะๆนะ กระเทียมเจียว น้อยเกิน อันนี้มีแต่แป้ง <laughs> เป็นขอบๆมันละ หมด โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ชอบก็กดไลค์ กดติดตามนะครับผม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับผม ไปละขอบคุณครับ